สำหรับสสท.ก็ถือว่าเป็นองค์กรที่ พยายามที่จะผลักดันให้องค์กรทั้งหลายในประเทศไทยเนี่ย มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับในทุกมิตินะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากการจัดการประกวด Thailand Lean Award เนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นที่เป็นเวทีที่ทำให้องค์กรได้มีโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นคุณูปการสำหรับ อุตสาหกรรมในประเทศไทยนะครับที่จะได้แลกเปลี่ยน best practice ซึ่งกันและกันนะครับอันนี้ถือว่าอยากให้สสท.เนี่ยได้จัดงานแบบนี้อย่างต่อเนื่องซึ่งก็จะช่วยให้การแพร่กระจายความรู้ต่างๆเนี่ยออกไปสู่ องค์กรต่างๆได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็รู้สึกชื่นชมกับความมุ่งมั่นของสสท.ในการที่จะขับเคลื่อนแล้วก็เป็นแรงผลักดันที่จะทำให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในอุตสาหกรรมของประเทศไทยครับ ปัญหาในการนำ Lean มาประยุกต์ใช้ในองค์กรแน่นอนที่สุดนะครับว่า Lean เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ เกี่ยวข้องกับพนักงานทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับจัดการ หรือว่าหัวหน้างานหรือแม้แต่พนักงานนะครับเราจะทำอย่างไรให้พนักงานทุกภาคส่วนเนี่ยมีความเข้าใจนะครับอันนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญท้าทายนะครับเนื่องจาก WD เองเนี่ยมีคนกว่าหมื่นชีวิตนะครับการทำให้คนทั้งองค์กรเข้าใจตรงกันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับเพราะนั้นก็ต้องอาศัยความพยายามแล้วก็อาศัยความมุ่งมั่นของคณะทำงานด้าน Lean อย่างเป็นเรื่องหลักเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของ อุปสรรคอื่นๆนะครับก็คือการที่จะทำอย่างไรให้คนทั้งองค์กรเนี่ยซึ่งมีหลากหลายนะครับได้มีความเข้าใจตรงกันเข้าใจถึงเป้าหมายร่วมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับอันนี้ก็ต้องอาศัยแรงผลักจากผู้บริหารระดับสูงนะครับอันนี้ก็ถือว่ามีความท้าทายสำหรับคณะทำงานด้าน Lean ในการผลักดันโครงการ Lean ให้สู่ความสำเร็จนะครับ